ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรากำลังพาทุกท่านมาสู่ที่วัดถ้ำเสือนะครับ อำเภอ ท่าม่วง ตำบลม่วงชุมนะครับจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้เราอยู่ในรถกระเช้านะครับเดินทางขึ้นไปข้างบน ซึ่งเอาไว้ตอนขากลับนะครับ ขากลับนี่เราจะ เดินลงนะครับ รถกระเช้าจะมีสองรางนะครับ รางขึ้นกับรางลงนะครับ ครับวันนี้มองไปข้างล่างนะครับที่แม่น้ำ ซุ้มประตูขึ้นของทางเดินนะครับ อันนี้ก็เป็นบันไดขึ้น ก็ขึ้นมาถึง ข้างบนนะครับ ดูวิวด้านข้างบนก่อนนะ ครับชมศิลปะความงามนะครับจากข้างล่าง ที่เป็นกุฏินะครับ ขึ้นไปชั้นบน ทางขึ้นนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ อาคารหลังที่สอง ตรงนี้เป็นองค์หลวงพ่อนะครับ องค์ หลวงพ่อชินประทานพร หน้าตัก5 วา 3 ศอก ความสูง9 วา 9 นิ้วนะครับโมสูงมากนะครับ แล้วก็มีปลกเป็นรูปพญานาค นี่ตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ ที่นั่งรถกระเช้าขึ้นมา ทางด้านนี้เป็นหลังที่4ครับ หน้าที่4ดูหลังคานะครับหลายชั้นหลายซับหลายซ้อน ตอนนี้ยังเป็นภาคเช้านะครับปกตินี่ ทั้งวันจะมีประชาชนนักท่องเที่ยวขึ้นมานมัสการนะครับ เรามาดูกันใหม่นะครับเริ่มต้นที่อาคารหลังแรก ครับหลังแรกนะครับจากพื้นนะครับ จากพื้นขึ้นไปที่มณฑปข้างบน สูงมากนะครับ หลังแรก ซึ่งก็มีหอ พระหอระฆัง หอพระบรมสารีริกธาตุอยู่ กับสามหลังด้วยกัน มาช่วงหลังที่สองที่แจ้งไปแล้วนะครับ ช่วงที่สาม ก็ช่วงที่สี่ อันนี้ด้านบนนะครับด้านบน ด้านหลังตรงข้ามก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำ กาญจนบุรีก็มีแม่น้ำดังๆก็คือแม่น้ำแควนะครับ มองเห็นวิวภูเขาสวยงามนะครับ ครับตอนนี้มาอยู่ด้านหน้าของอาคารหลังที่สี่ แล้วก็จะมีอาคารหลังที่ห้านะครับ วิวด้านบนนะครับ มาดูด้านหลังของวัดถ้ำเสือนะครับจะมี ภูเขามีคลองชลประทานนะครับ แล้วก็พื้นนา ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของเดือนตุลาคม นะครับ นาก็จะเป็นนาปีนะครับ ครับก็มีภูเขาล้อมรอบ พื้นนาด้านล่างโน้นเป็นนาปีนะครับ
ไหว้พระ ปิดทอง ด้วยเหรอคะที่นี่พระบรมสารีริกธาตุ
ครับตรงนี้ก็ แต่ละคนขึ้นมาก็จะมานมัสการ องค์พระศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ตั้งอยู่หน้าถ้ำ ครับก็ขอยุติการรายงานที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกาญจนบุรี กับทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม คลิกข้างใต้ วิดีโอนะครับ คลิกคำว่าติดตาม และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ